สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคนค่ะ วันพฤหัสบดีนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่า เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาไปรับชมวันที่ สิบห้า ก่อนว่าเข้าหรือหลุด ว่าท่านจะตามต่อหรือไม่นะคะ วันที่ สิบห้า ค่ะทุกคน วันที่ สิบห้า เด่นอยู่ที่ หก และ ศูนย์ นะคะทุกคนมา หก แปด เจ็ด หก หก นะคะทุกคนค่ะหกมาสองเด้งนะคะทุกคนคู่หกหกใจบ่ได้จับให้เนาะค่ะทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าหลุดหมดเลยนะคะทุกคนหลังจากที่เข้ามาหลายวันเนาะค่ะทุกคนมักสิเปพี่น้องก็เข้าเด่นหกสองเด้งนะคะทุกคนค่ะเอาลุ้นต่อนะคะทุกคนวันที่สิบหกถ้าชอบก็ขอให้โชคดีวันนี้ก็เป็นวันครูนะคะทุกคนวันหยุดของเมืองไทยเนาะค่ะทุกคนวันวันหยุดของคุณครูนะคะทุกคนคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเป็นคุณครูก็สุขสันต์วันครูนะคะสำหรับวันที่ สิบหก นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ใจก็ได้ตัวเด่นอยู่ที่เจ็ดและหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะทุกคนก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยนะคะทุกคนตามความชอบนะคะ ทุกคนค่ะมาดูค่ะเจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดแปดเมื่อวานนี้มาแปดเจ็ดก็แล้วแต่ความมักนะพี่น้องเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งค่ะทุกคนหนึ่งเจ็ด หนึ่ง หก หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คู่ที่ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งคู่ที่เจชอบหนึ่งคู่โมนีเจมักเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะพี่น้อง พี่น้องมักก็ค่อยตามใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนอยู่ที่เลขห้ากับเลขศูนย์เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้า เลขห้ากับเลขศูนย์นี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะทุกคน เรามาดูค่ะเด่นวันนี้อยู่ที่เจ็ดและหนึ่งเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดจับให้ทั้งสองคู่นะคะหนึ่งค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจบริจับให้จับได้หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามถ้าพี่น้องบ่มัก ให้พี่น้องผ่านได้เลยนะคะพี่น้องเด้อสถิติมีเขามีหลุดหรือว่าชอบคู่ไหน สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะ โชคโชคมันมันกันสุภูสุคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ